ใช่ แต่นุ่นไม่กล้าเอารูปโพสต์ขึ้นนะนุ่นอาย
โอ้โฮ เหรอครับ
อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเขาชื่อหมูนุ่น ตอนนี้ชื่อปุยนุ่นครับ
นี
อ้อ
่ ทั้งบางแล้วก็เบาด้วยโอ้
เบาด้วย
ขอบคุณค่ะ
ถามนิดหนึ่งไหนก็เป็นคนที่กินจริง ๆ แล้วครับ
ค่ะ
อ่า คุณนุ่น สองถึงสาม วันแรกเนี่ย ทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เออรู้ ส
เออ ผมอยากจะรู้
มีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า?
เออ ๆ
จริงๆด้วยตัวนุ่นเนี่ยหนึ่งคือติดน้ำอัดลมนุ่นต้องกินน้ำอัดลมวันละสามขวด
ป๊าด
ถ้าไม่กินน้ำอัดลมต้องกินน้ำแดง กินข้าวสามมื้อปกติอะไรเงี้ย <chuckles> ใช่
อืม ชีวิตขาดความหวาน
ชีวิตขาดความหวาน
ต้องรับน้ำตาลเข้าไปในปริมาณที่เยอะมาก
ที่เมื่อกี้พูดเรื่องน้ำตาลได้เนี่ยเพราะว่าเจอกับตัวเองเลย
ครับ
หนึ่งคือไม่อยากกิน หมายถึงว่าเห็นน้ำ เห็นน้ำโค้กอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะลดความอ้วนเราไม่กินอยู่แล้วแหละ แต่ถามว่าอยากแบบฉันจะต้องกินไหมอะไรเงี้ย ก็เฉยๆนะก็ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แต่คือสิ่งหนึ่งที่
เออ
ที่รู้สึกเลยในช่วงวันแรกที่กินเนี่ยก็คือว่าอยากทานอาหารแค่สามมื้อ ไม่อยากกินขนม แล้วก็รู้สึกว่าเหงื่อออก เวลาเดินทำกิจกรรม แอคทิวิตี้ อะไรเงี้ยค่ะ มันมีการเผาผลาญที่มากขึ้น
เออๆอา
หนึ่ง นุ่นไม่ออกเคยออกกำลังกายมาก่อนเลยอย่างที่สองนุ่นติดน้ำอัดลม
ๆครับ ครับ
ค่ะ กินแล้วเนี่ยก็คือรู้สึกว่าควบคุมการกินอาหารได้ดีขึ้น อย่างตอนเย็นนะคะ ปกตินุ่นกินอาหาร สามสี่ ทุ่มนุ่นก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือก็กลายเป็นว่า เออ ตอนเย็นเราหิวข้าวเราทาน มื้อดึกเราไม่ต้องเบิ้ลแล้ว เราไม่หิว แต่ถามว่านุ่นกินข้าวครบสามมื้อไหม
อ๋อ
นุ่นกินครบสามมื้อนะคะ แต่ว่าเลิกมื้อดึก
ครับ
มื้อที่สี่ไป เลิกมื้อที่ห้า หก เจ็ด ระหว่างวันเลิกได้
โอ้โฮ
แต่ถามว่าปกติถ้าเกิดเราลดความอ้วนเฉยๆเราไม่ได้ทาน blue change น่ะ เราตั้งใจอย่างเดียวทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ทำไม่ได้ <chuckles>
โอ้โฮณ ตั้งแต่วันนั้นวันนี้กี่วันแล้วครับคุณนุ่นที่ได้ลองไปเนี่ยครับ วันแรกที่ทานกับวันนี้กี่วันแล้วครับ?
คิดสูตรไปด้วยทานไปด้วย
คือที่นุ่นลงมาห้าโลแรก นุ่นลงมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน นุ่นลงไปห้ากิโล
โอ้โฮ ปรบมือหน่อยสิครับ
โอ้โ
ปรบมือหน่อยสิครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ฮ
โอ้โฮ คุณนุ่น อีกนิดหนึ่งพี่ อีกนิดหนึ่ง ไหน ๆ ก็คุณนุ่นเป็นคนได้กินแล้วนะครับ ชงกับน้ำอุ่น น้ำธรรมดา น้ำร้อนน้ำเย็น
มีน้ำเย็น
แบบไหนดีกว่าได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ค่ะ
น้ำร้อนนี่ได้ไหมครับ?
แต่จริงๆชงกับน้ำเย็นเนี่ย มันกินง่ายอะ
อร่อย สดชื่นนะครับ
ถ้าน้ำร้อนนี่ต้องเป่ารอให้มันเย็นอีกนะ <chuckles>
เออ เออ เนาะ
เออ จะกินร้อนไปทำไม
เออ
มันจะลวก <chuckles>
เอ๊ก เออ เดี๋ยวกลับไปชง Nesvita กับน้ำเย็นดีกว่า เออ ไม่ต้องเป่าเอาอยู่
<chuckles>
อันนั้นมันละลายไม่ได้ครับคุณโซฟา
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
ทีนี้อย่างนี้มีคำถามเสริมมาด้วยค่ะว่ามีอายุกี่ปีจะเริ่มทานได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ ๆครับๆ
อันนี้อาจจะแนะนำเป็นอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจริงๆอ่ะต้องการสารอาหารเพื่อไปบำรุงสมองไปแบบช่วยเสริมสร้างความเจริญเติบโตให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเนี่ยสัก สิบห้าเนี่ยกำลังดี ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ได้เป็นโรคอ้วน เอางี้ดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดน้องๆเด็กๆที่ทานเนี่ยแค่อวบ อาจจะเป็นวัยของเขาพอดีช่วง สิบสองถึงสิบห้า
อืม ๆ
เนี่ยบางทีอาจจะยังไม่จำเป็น
ครับ
แต่ถ้าเกิด สิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราอ้วนหรือว่าเด็ก สิบสอง ที่อ้วนแบบจะร้อยโลแล้วที่เขาเรียกว่าเป็นโรคอ้วนจริงๆเนี่ยทานได้ แต่ถ้าเด็กที่เหมือนกับแค่อวบหรือว่าดูอวบๆผู้หญิงอะค่ะจะเจริญเติบโตเร็วแล้วช่วง สิบสอง ฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่จำเป็นจะต้องให้กิน แต่ถ้าเกิดกินเนี่ยทานได้ แต่ว่าเหมือนกับเขาต้องการสารอาหารไปบำรุงสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีถ้าเกิดเขาเขากินแล้วเขาทานน้อยลงไปเยอะ
อา
ก็จะไม่ส่งผลดีต่อเขา แต่อย่างหนึ่งเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะลดน้ำหนักได้เร็วมากเพราะว่า
อืม ๆระบบ
ระบบเผาผลาญต่างกันใช่กับเรา
ดีอยู่แล้วอืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่จริง ๆ ถามว่าทานเนี่ยไม่มีผลเสียอะไร แต่ว่าก็อาจจะแนะนำเป็น สิบห้า ขึ้นไป หรือว่าเป็นเด็ก สิบสอง ที่เป็นอ้วนจริง ๆ ที่แบบว่าเกินมาตรฐานไปเยอะแบบนั้นค่ะ
อา อา โอเค ก่อนกินก็ถามก่อน น้องมีบัตรประชาชนหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้เขามีกันตั้งแต่
เหรอ
อืม เจ็ด ขวบ
อ้าว เฮ้ย อ๋อ ป ไปอยู่เมืองนอกมานาน
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการให้คุณลูกเนี่ยที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
นอกเหนือจะให้คือหลายๆคนเนี่ยจะเลี่ยงวิธีการโดยการตีลูกแล้วบอกว่าอย่ากินเยอะนะ จริงๆแล้วอย่างที่คุณนุ่นบอกแล้วครับว่าเด็กๆเนี่ยต้องการสารอาหารเพื่อดูแลในเรื่องของสมองเป็นอันดับที่หนึ่งฉะนั้น
อา เด็ก ๆ นะครับ เขาเรียกวัยกำลังกินกำลังนอนส่วนพวกเราเป็นวัยกินบนที่นอนเลย
กำลังนอน กินบนที่นอนเล
โอเค
<chuckles> อยู่บนที่นอนก็ยังกินอยู่นะครับ
ย ใช่ฉะนั้นเนี่ยครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีทางเลือกแล้วก็คือเลือก
ครับ
blue change เนี่ยสามารถไปดูแลเขาได้ทำให้เขาเนี่ยลดความอยากโดยธรรมชาติไปซะ อย่างนั้นดีกว่านะครับฉะนั้นผมถามคุณนุ่นต่ออีกนิดนึงเลยก็ได้ครับว่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ครับ ต้องทานนานแบบต่อเนื่องไหมอ่าถ้าทานนานต่อเนื่องแล้วถ้าหยุดกิน blue change เข้าไป อย่างนี้ครับจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมไหม
จริง ๆ ก็คือแนะนำให้ทานจนถึงที่เราพอใจ แต่ว่าถ้าเกิด เมื่อกี้ก็มีคำถามเหมือนกันค่ะว่าโยโย่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่โยโย่ แต่ต่อเมื่อเราสามารถดำเนินพฤติกรรมได้ปกติ เช่น สมมุติถ้าเกิดวันหนึ่งที่หยุดกิน blue change ปุ๊บ แต่กินขาหมู กินกาแฟ ทุกอย่างมันก็จะค่อย ๆ กลับเข้ามาสู่สภาพเดิม เราไม่เรียกว่ามันเป็นการโยโย่ แต่เหมือนกับเราไม่ได้ดูแลตัวเองมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราทาน
อืม
blue change ปุ๊บ น้ำหนักเราอยู่ในจุดที่พอเหมาะ เราสามารถหยุดทานได้ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้ทำให้เกิดการโยโย่ ไม่ได้เกิดผลข้างเคียง แล้วก็ไม่สะสมในร่างกาย ทุกอย่าง
อืม
อืม
เนี่ยก็คือสามารถขจัดออกไปได้ทั้งหมด
ปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนแสดงว่าถ้าเกิดทานไปเนี่ยให้เราดูคือถ้าเป็นไปได้นะครับผมกำลังจำกำลังสมมุติสถานการณ์ดู
ใช่
ครับ
วันนี้เราเริ่มทาน blue change เนี่ยชั่งน้ำหนัก
อา ชั่งน้ำหนักก่อน
อ่าดูรูปร่างของตัวเอง
เออ อา
ดูว่าโอเคอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ทานสักประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เราก็ตรวจสอบนะครับร่างกายของเราสัดส่วนของเรารวมถึงน้ำหนักของเรา
อา
ว่าเพียงพอหรือยังและตั้งเป้าหมายไว้พอถึงระดับนั้นปั๊บนะครับผมเชื่อว่าเราเองก็มาดูแลในภาพรวมทั่วๆไปละ
ใช่ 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 นะครับ
อ่า
อย่างผมเนี่ยก็เคยไปแอบดูเนาะใน น ไอ้ตรงตู้หยอดเหรียญหน้าเซเว่น เขาจะบอกว่าอายุเท่านี้
ครับ
ส่วนสูงประมาณนี้ ควรจะมีน้ำหนักอยู่ในประมาณนี้จนถึงประมาณนี้นะครับ
อืม
ผมไปชั่งมานะครับ ผมเกินมา สาม โล มัน สอง ปีเต็มแล้วนะครับ ก็อาจจะไปดูตรงนั้นก็ได้ว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักเหมาะสมหรือยัง สมดุลหรือยัง อ่า พอลดอยู่ในน้ำหนักในเกณฑ์ที่มาตรฐานอายุ แล้วก็ส่วนสูงเราแล้ว ก็อยากหยุดกินก็หยุดได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร
งั้นผมถามต่ออีกนิดนึงเลยครับว่าเมื่อกี้บอกว่าทานแล้วไม่โยโย่แต่การโยโย่เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมของเราที่ไม่ได้ดูแลตัวเองเอาอย่างนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย